สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ NeoN CrusH Channel คลิปนี้ครับผมเราก็อยู่กันในเกม ROV อ่าตั้งแต่ปีใหม่มานี่ผมหลังหักไปหลายรอบแล้วนะเนี่ย <laughs> ร้านค้าพเนจรครับผมวันนี้ก็มาเนาะใน อ่ากับฮีโร่ใหม่เนาะที่ชื่อว่าไม่ใช่ฮีโร่ใหม่แต่ skin ใหม่นะผมที่ว่า Steampunk ใช่ป่ะ อ่าน่าน่าจะอ่านว่า Steampunk นะอ่า Veera นะครับ คือผมก็รอ skin ระดับ limited ไง ก็คิดว่าเขาจะให้ แบบเติมคูปองครบ สามพัน คูปองรับ skin limited ฟรีอะไรเงี้ย ผมก็รอไง เออ รอนั้นนะครับผม แต่หลังหักครับผม กลายมาเป็นร้านค้าพเนจรครับผมก็โอ้โห อย่างนี้เข้าสู่ภาษิตไทยที่ว่าน้ำร้อนปลาเป็นครับผม น้ำเย็นกูไม่อาบ เออ มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับผมก็คงไม่เกี่ยวเนาะ ไอเนี้ย Veera เนี่ยเดี๋ยวผมไปให้ดูนะ skin นะครับผม Snow Festival เนี่ยครับผม คือถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย skin Snow Festival อันเนี้ยมันเป็น limited เนาะ เติมเท่าไหร่อ่ะ สองพันห้าร้อย หรือว่า สามพัน เนี่ย จะได้มาฟรีๆนะครับ ไม่คิดเลยว่า skin นี้ครับผม จะเป็นระดับ limited เนาะ เออ หลังหักครับผม นึกว่าจะแบบ จะให้เติมคูปองครบไง โอเค เดี๋ยวเราก็ไปลองเปิดกันเลยดีกว่านะครับผม อ่า ก่อนที่จะลองเปิดครับผม แวะมาตรงนี้สักหน่อย อ่า แวะมาตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ นี่ โอ้โห ผมก็ได้ไอ้อะไรอะกรงล้อแห่งโชคชะตาของ Valor Pass ครับ แหมก็ไหนๆก็ได้มาแล้วขออวดซะหน่อย ก็เอาตัวนี้แล้วกันนะครับผม มีเอาของแกร็กแล้วกันเนาะ อยากเล่นแกร็กลงแรงบ้างอะแต่ไม่มี skin อะก็เอา skin นี้มาก่อนแล้วกัน เออ เอาเลิกเอาชัยครับผม เดี๋ยวไปเปิดร้านค้าพเนจร โอเคครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันในร้านค้าพเนจรเนาะ ก็คงสุ่มไม่เยอะ สุ่มสักประมาณ สามถึงสี่ ครั้งก็พอแล้วครับผม คือร้านค้าเนี้ยผม ผมรู้ตัว ผมเปิดคงยันกล่องสุดท้ายอะ่ะ เรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเหรียญณเดชน์เอาไปแลก ฮีโร่ได้หนึ่งตัวนะครับผม ซึ่ง หมดนี่ผมมีหมดแล้วไง เออ ยังไงก็ไม่คุ้มแน่นอนอะ่ะ แล้วก็หีบแห่งโชคชะตา Divine Great Warrior ครับผม อันนี้ก็มีแล้วครับผม <laughs> แล้วก็หีบแห่งโชคชะตา Skin Legend อ่า อันนี้รู้สึกจะไม่มีของไอ้ ลินดิสตัวเดียว คือยังไงมันก็ไม่คุ้มแน่นอน โอเค เพราะฉะนั้นคลิปนี้ครับผม ผมจะสุ่มแค่ สามสี่ ครั้งพอนะ เอาแบบให้ให้ผู้ชมนะครับผมได้รู้ว่าอันเนี้ยร้านค้าพเนจรเนี่ยมันได้ยากมากครับผม ใครได้นี่ก็ถือว่าดวงดีเลย โอเคครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปกันเลยดีกว่า สาม สอง หนึ่ง ไป เออเรา แล้วกูจะเอามาทำไมครับผมกูมีแล้วไงเฮ้ย โอเคครับผมครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครับผม คงไม่สุ่มเยอะเออใครที่คิดว่าผมจะสุ่มหมดก็ก็ไม่ต้องดูเลยก็ได้นะครับ <laughs> โทรโคงมา โอ้สองครั้งแล้วสี่สิบเก้าแล้วอะโอเคครับผมครั้งที่สาม คงสักประมาณสี่ครั้งอะคงไม่เยอะกว่านี้ครับผม อ้าวจะเลยต้องไปแล้วโอ้โหได้รวมแล้วสาม รวมแล้วสามกูไปทำอะไร เออครั้งที่สี่ครับผมก็คงประมาณเนี้ย โอ้โหลูกแก้วลูกหนึ่ง โอเคครับผมครั้งที่ห้าครับ เอ่อขอลองจิ้มสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะโอเคเก้าสิบเก้าสักครั้งหนึ่งก็พอ ครั้งเดียวนะได้เปล่าได้เปล่า ไอ้เลยทำไมเราโอ้ เฮ้ยคุ้มเว้ยคุ้มเว้ยอันนี้คุ้มเอออันนี้คุ้มเว้ยอันนี้คุ้ม โหลูกแก้วสิบลูกอ่ะ คุ้มเลยครับผมอย่างนี้คุ้มเลยอ่ะ โอ้โหอย่างนี้คุ้มอ่ะ โอ้คุ้มเลยเว้ยคุ้มเลยผมผมหยุดแค่นี้ดีกว่ามั้ง <laughs> โอเคครับผมผมโหหยุดแค่นี้ดีกว่าเนาะเออผมคงไม่สุ่มแล้วละผมคุ้มแล้วละเออ ได้ลูกแก้วมาสิบลูกครับผม โอเคครับผมก็สุ่ม skin Veera ผมคงสุ่มแค่นี้แล้วคงไม่สุ่มเยอะกว่านี้แล้วมั้ง เออขอเสียงผู้ชมครับผมสุ่มอีกสักครั้งเดียวไหม โอเคครับผมผู้ชมบอกให้อีกครั้งหนึ่งครับผมครั้งเดียวนะครับครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผมโอเค ครั้งเดียวนะครับผมครั้งสุดท้ายแล้วนะสามสองหนึ่งไปครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผมไม่มีหลังจากนี้แล้วนะโอเค อ่าได้ลูกแก้วอีกห้าลูกครับผม โอ้โหอย่างนี้ถือว่าคุ้มเลยครับผมผมไม่สุ่มแล้วแหละอ่า ผมไม่สุ่มแล้วแหละบางคนบอกเอ้ยทำไมไม่สุ่มต่อ ก็ดูแล้วมันยังเหลือเอ่อเหรียญณเดชน์นี่คงไม่เอาแน่นอนครับผม แล้วก็ใบเปลี่ยนชื่อตรงนี้ก็ยังมีอยู่ไงไม่เอาดีกว่าเพราะฉะนั้น คลิปนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะเราก็ไม่ได้ skin Veera แน่นอนแล้วล่ะอืมคงไม่เอาครับผม Snow Festival ก็มีเดี๋ยวเราไปสุ่ม skin คิวเลนดีกว่าเออนี่เราได้มาสิบหกลูกครับผม <laughs> เรามาสุ่ม skin คิวเลนดีกว่าที่เราอยากได้ดีกว่าโอเคครับผมไปเลยดีกว่าเออวีล่าเราไม่เอาก็ได้เรามี Snow Festival แล้วไง บางคนก็บอกเอ้ยสุ่มไม่สุดเลยเงี้ยอืมก็ไม่เป็นไรครับผมผมสุ่มไม่สุดอยู่แล้วอืม เงินทองหายากครับผม โอ้ย ได้ไหม โอ้ไม่ได้ว่ะเกลือเว้ย ซื้อกันซื้อกัน ร้านค้าเพชรซื้ออีกสามลูกมา ขอ skin คิวเลนอะไม่งั้นแอนเน็ตก็ได้อุ้ยหลุด โอเคครับผมขอคิวเลนอะไม่งั้นก็แอนเน็ตก็ได้นะ สักตัวเถอะสักตัวเถอะ โอ้โห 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 ครั้งสุดท้ายครับผม ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยครั้งสุดท้ายลุ้นหน่อย ได้เปล่า โอ้ยเชดเดอร์เลย โอเคนะกับ skin ของ Limited Steampunk ของ Veera ก็ไม่ได้นะครับผม ซึ่งผมบอกตรงผมไม่หลวมตัวหรอก เออ คิดดูว่าผมเปิดยันกล่องสุดท้ายแน่นอนอ่ะ ผมไม่ทำแล้วครับผม <laughs> เข็ดหลาบก็ผมก็ skin นี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ นี่เพราะผมมี Snow Festival อยู่ไง เออ ใครจะบอก เอ้ยทำไมไม่ส่งให้สุดก็ ก็ไม่ส่งให้สุดไง เออ <laughs> เอาตังค์ไปทำอย่างอื่นดีกว่า เก็บคูปองอีกสามแล้วคูปองไว้ไป อ่า สุ่ม skin อื่นดีกว่านะครับผม โอเค ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ขอบคุณผู้ชมมากนะครับผมที่ชมมาถึงตรงนี้ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ผมรบกวนกดไลค์ กด Subscribe นะครับผม กดทุกอย่างที่มี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อยากให้ผมรีวิว skin ตัวไหน หรือว่าอยากให้ผมอ่าลองเล่นตัวไหนให้ดูก็คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็คงจะมีแต่เพียงนี้เท่านี้เนาะ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ